ให้มันพร้อมกันไปโลก
Cái gì
ทุกอย่างเลยอย่าไปแยก
đi tách,
อย่าไปแยกพ้นจาก สรรพสิ่งอย่าไปแยกพ้นจาก
đi tách bạch ra,
อะไร
đi tách bạch
พ้นจากตัวพ้นเอง เนี่ยนะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่
giải thoát từ chính cái giải
พ้นโลก
thứ mà không liên quan với giải thoát không giải
พร้อมกันไปเลยทุก อย่าง
đồng thời luôn tất cả
อย่าไปแยกเอง
đừng có đi tách
ละออกจากอะไร
từ bỏ ra khỏi cái gì.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละสิลูก
Thứ mà không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ,
พร้อมกันไปเลยทุก สิ่งทุกอย่าง
đồng thời luôn mọi thứ.
นั่นแหละแล้วมันจะนิพพานล้างสังสารวัฏไป
Rồi nó sẽ niết bàn rửa luân hồi đi liên tục.
เรื่อยๆ หมดแต่ไปแยกมันก็ แยกไปเรื่อย
Cứ ám ảnh tách thì nó cứ tách thôi.
แหละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับงดไม่ งดลูก
Thứ mà không liên quan với ngưng hay không ngưng,
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเว้นไม่เว้น
thứ mà không liên quan với tránh hay không tránh,
พร้อมกันไปเลยลูกกับ สรรพสิ่ง
đồng thời mọi thứ.
ถ้าไปอยู่แค่งดไม่งด อะไรไปอยู่
Nếu mà giới hạn ở đây
แค่เว้นไม่เว้นอะไร มันก็พร้อมกันไปไม่ได้หรอก
cái gì đấy
นะ
thì đồng thời không được đồng thời
แยกสังสารวัฏแยกนิพพานอย่างนี้
vẫn là tách luân hồi tách niết bàn.
อะไรจะปวดอะไรได้ แล้ว
Thế thì cái gì đi tế độ cái gì được?
พาล้างสังสารวัฏสิ
Niết bàn rửa luân hồi,
นิพพาน โปรดสิ
niết bàn tế độ chúng sinh.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละลูก
Thứ mà không liên quan với từ bỏ không từ bỏ,
จะได้ไม่มัวแต่หลงละอะไร
như thế thì không có còn mảy may đi ảo tưởng từ bỏ.
จะได้ไม่มัวแต่หลง ละหลงไม่ละอะไรสิ่งที่
Như thế thì không có đi ảo tưởng từ bỏ, ảo tưởng không từ bỏ.
ไม่เกี่ยวกับละไม่ละลูกตลอด
Thứ mà không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ,
ตลอดเลย นิพพานล้างกันตลอด
mọi lúc luôn.
เวลา
Niết bàn rửa mọi lúc,
ดับล้างว่างล้างกัน ตลอดเวลา
Phật tách rửa cho không rửa mọi lúc mọi thời luôn.
เลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละสิ
Thứ mà không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ,
อย่า มัวแต่ไปหลงละหลงไม่ละอะไร
đừng vẫn còn ám ảnh đi ảo tưởng từ bỏ không từ bỏ,
อย่าไปหลงสร้างเส้นแบ่ง อะไรขึ้นเล่า
đừng có đi ảo tưởng tạo ra giải phân cách.
นิพพานก็ไม่ใช่แม้กระทั่ง นิพพานเอง
Niết bàn nó không phải ngay cả chính niết bàn.
ลูกกล้างทิฏฐิ ดีๆอย่ามัวแต่ทิฏฐิ
Con hãy rửa tư tưởng cho tốt vào, đừng ám ảnh tư tưởng.
ละไม่ละ มัน ทิฏฐิเท่านั้นลูก
Từ bỏ không từ bỏ, nó vẫn là tư tưởng đó.
ทิ้งไม่ทิ้งมันก็ ทิฏฐิเท่านั้นแหละ
Bỏ hay không nó cũng đều là tư tưởng đó.
ล้างทิฏฐิดีๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่
Rửa tư tưởng tốt vào.
ละลูก
Thứ mà không liên quan với từ bỏ không từ bỏ,
พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
đồng thời luôn mọi thứ.
แล้วมันจะล้างคติ นิยมมาเลยลูก
Rồi nó sẽ rửa đi mọi cái giá trị phổ biến của niết bàn khỏi luân hồi,
นิพพานจาก สังสารวัฏมันจะไม่ใช่ แล้วต่อไปจะกลายเป็นนิพพานล้างสังสารวัฏแท
mà nó sẽ trở thành niết bàn rửa luân hồi thay thế, thay vì là niết bàn khỏi luân hồi,
นที่จะ นิพพานจากสังสารวัฏ ก็จะ กลายเป็นนิพพาน ล้างสังสารวัฏแทน
nó sẽ trở thành niết bàn rửa luân hồi thay thế.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละสิจะได้เลิกทรมาน
Thứ mà không liên quan với từ bỏ không từ bỏ đi, như thế thì hết hành hạ.
จะมัวแต่ไปหลงละ หลงไม่ละมัน
Nếu mà vẫn đi ảo tưởng từ bỏ, ảo tưởng không từ bỏ thì cứ hành hạ.
ทรมานอยู่นั่นแหละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ทิ้งไม่ทิ้งในโลก
Thứ mà không liên quan với bỏ hay không bỏ
มันจะได้เลิกหลงทั้ง ทิ้งหลงทั้งไม่ทิ้ง
thì có thể ảo tưởng cả bỏ, ảo tưởng cả không bỏ.
แล้วก็เสถียรกันไปเลย ลูก
Rồi hãy ổn định cùng nhau luôn,
มันก็จะกลายเป็นนิพพาน ล้างสังสารวัฏ
nó sẽ trở thành niết bàn rửa luân hồi.
ไปตลอด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ ไหม้
Thứ mà không liên quan với không không không,
อย่ามัวแต่ไปคอย ไหม้คอยไม่ไหม้
đừng ám ảnh đi cố không, đi cố không không,
ทรมานไหมเล่าตัวคอย ละ
hành hạ không, thì đi cố từ bỏ,
เรียกว่าทรมาน
nó gọi là hành hạ.
จิตตกิลมัฏฐานุโยค หลงทำจิตที่ลำบากอยู่โลก
Hành không khổ,
สิ่งที่ไม่ เกี่ยวกับละไม่
tâm khổ,
ละเลย
vẫn còn làm cho tâm khó khăn. Thứ không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ
แล้วมันจะกลายเป็นว่าง ล้างสังสารวัฏ
rồi sẽ trở thành trống không rửa luân hồi thay thế,
แทน หรือเรียกว่านิพพานล้าง สังสารวัฏนั่นแหละลูก
và gọi là niết bàn rửa luân hồi đó con.
อย่าไปแยกสังสารวัฏอย่า ไปแยกนิพพาน
Đừng đi tách luân hồi, đừng đi tách niết bàn.
ถ้าแยกแล้วมันก็หลงแยกอย่างนั้นแหละ
Nếu mà đi tách thì nó cứ ảo tưởng tách thôi.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ อะ
Thứ mà không liên quan với không không không,
พร้อมกันไปเลยทุกอย่างพร้อมกัน
đồng
ไป
tất cả đồng thời cùng nhau,
ไม่ใช่ไหม้จาก อะไร
chứ phải là không khỏi cái gì.
ไม่ล้างไหม้เองเลย ลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่
Không rửa
ไหม้
thứ mà không liên quan với không không không,
ไม่ใช่มัวแต่ไปหลงคอยไหม้จากอะไร
không phải đi ám ảnh ảo tưởng cố không khỏi cái gì.
เดี๋ยวมันจะเลิกหลงทำตัวทำใจมันจะเลิก ทันที
Rồi sẽ hết ảo tưởng lại,
มันจะมีแต่เนื้อหามหากรุณาที่เสถียรกันไป กับ
sẽ là trở thành đại bi
สรรพสิ่งตลอด
ổn định cùng mọi thứ.
จะวกเข้ามาทำตัวทำใจก็ผิดเลย
Khi mà làm thân làm tâm
ผิดเลย พลาดเลย
lỡ ngay lập tức.
ฟังดีๆ
Nghe rõ,
ฟังดีๆแล้วมันจะหมด
nghe tốt vào,
ภาระในการหลง ทำตัวทำใจ
hết gánh nặng trong cái sự ảo tưởng làm thân làm tâm.
ฟังดีๆ
Nghe tốt vào,
ฟังดีๆแล้วมันจะหมด ภาระ ในตัวหลงปฏิบัติ
nghe tốt vào nó cái gánh nặng trong cái sự ảo tưởng.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่
Thứ mà không liên quan với không,
โอปนยิโกไม่ได้เลย ทุกอย่างพร้อมกันไป
tất cả đồng.
จะไปหลงน้ำเข้ามาใส่ตัวนี่มันคนละเรื่องกันเลย
Khi mà ảo tưởng dùng cho bản thân thì nó là thành một cái chuyện khác hẳn.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เองเนี่ย
Thứ mà không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
มันคือเนื้อหาของ มหากรุณา
Nó chính là cái từ của đại
แห่งวิมุตติช่วยสังสารวัฏ โลกหลุดช่วย
giải thoát giúp luân hồi, giải thoát giúp.
ไม่ใช่เป็นเรื่องเห็นแก่ ได้เห็นก็เอาเห็นแก่ตัวจะได้โอปนิโก
Nó không phải là chuyện của ích kỷ, ích kỷ,
น้อมเข้ามาใส่ตัว
ích kỷ,
มันไม่ใช่ เรื่องของการที่จะไม่เห็นแก่ได้เห็นก็
thì lấy cho thân. Nó không phải là chuyện của cái sự
เอาเห็นแก่ตัว
ích kỷ bản thân.
แต่นั้นมันไม่ใช่ระบบโอปนิโก
Nó không phải là hệ thống của thời gian.
หลงสวดกันแทบตาย ก็ตายเพราะหลงสวดนั่นแหละ
Cứ ảo tưởng tụng cho đến chết. Chết là bởi vì cái ảo tưởng tụng niệm.
ทิฏฐิแต่งขึ้นมา เองทิฏฐิก็หลอกกันขึ้นมาเอง
Tư tưởng tự tạo tư tưởng tự tạo lập lên.
ตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏตรงๆ
Giác ngộ giúp luân hồi.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน ไปทุกสิ่งทุกอย่างโลก
Giác ngộ giúp giải mọi thứ.
ตรัสรู้ช่วยตรงๆเลย โลกสิ่งที่
Giác ngộ giúp thẳng
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
thứ mà không liên quan với không.
ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆ
Giác ngộ giúp nhau thẳng
นะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่โลก
thứ mà không liên quan với không không không.
มาหลงไหมหลงไม่ไหมกันทีหลังเอง
Đi ảo tưởng không, đi ảo tưởng không không là sau.
สิ่งที่มัน ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ลูก
Thứ mà không liên quan với phải không phải.
มาหลงใช่หลง ไม่ใช่กันทีหลังเอง
Đi ảo tưởng phải, đi ảo tưởng không phải sau này.
เพราะทิฏฐิอุปโลกนั่น แหละ
Bởi vì tư tưởng nó giả hợp lên.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละลูก
Thứ mà không liên quan với từ bỏ không từ bỏ.
มาหลงละหลงไม่ ละกันทีหลัง
Đi ảo tưởng từ bỏ, ảo tưởng không từ bỏ là sau này.
เอง นิพพานสรุป สังสารวัฏดีๆ
Niết bàn kết luận luân hồi tốt này.
ประโยคเดียวก็มหากรุณา แล้วในประโยคนั้น
Một câu
ลูกนุสติ
thì cũng là đại từ bi cho con,
ล้างดีๆ
hãy niệm lên.
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลย
Đồng loạt với nhau mọi phần từ đại,
ไม่เว้นแม้แต่ช่องว่างใน อากาศนะดีๆ
không ngoại trừ, kể cả là khoảng không trống trong không khí.
ไอ้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ ไม่เนี่ยไม่ยกเว้นเลยว่าจะว่างไม่ว่างไม่มีข้อยกเว้น
Thứ mà không liên quan với không không, không ngoại trừ, kể cả là trống không, hay không trống không, không ngoại trừ.
อะไร ตรัสรู้ช่วยกัน ตลอด
Giác ngộ giúp nhau,
ดับล้างกันตลอด ว่างล้างกัน
tắt vừa
ตลอด
trống không vừa mà.